ด้วยความที่อ๋อยทำงานประจำแล้วก็เวลาน้อยบ้านแค่ช่วงเย็นประมาณวันละ
ก็จะทำงาน
หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แม่เป็นเหมือนกันไหมจะมีเวลาน้อยแต่เราก็อยากให้บ้านสะอาดคนในบ้านเหนื่อยๆเข้าบ้านมาบ้านสกปรกมันก็ทำให้บ้านไม่น่าอยู่แต่อ๋อยได้ยินคุณหมอมาเตือนว่าการใช้ไม้กวาดกวาดบ้านนั้นจะทำให้ฝุ่นมันฟุ้งกระจายกว่าเดิมก็จะไปติดตามพื้นโซฟาผ้าม่านเสื้อผ้าของเรา
ถึง เวลา ตั้ง แล้วมัน นี่แหละ
สาเหตุที่อ๋อยใช้ลูกกลิ้งตัวนี้ติดบ้านตลอดนี้เป็นลูกกลิ้งเก็บเศษฝุ่น
ตัว เศษผม
เศษขนสัตว์แล้วก็แล้วก็พวกไรฝุ่นที่ติดอยู่ตามที่นอนที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่าได้ดีมากกาวตัวนี้ติดแน่นมากๆกลิ้งไปตรงไหนก็มีแต่สิ่งสกปรกติดมาเต็มใช้ได้สารพัดจุดผนังเพดานม่านชั้นวางใต้โต๊ะโซฟาม้วนกาวหนึ่งม้วนใช้งานได้ถึงหกสิบครั้งตอนนี้ร้านจัดโปรลดเยอะมากไม้แปรงหนึ่งอันบวก
แล้ว ที่ ม้วน ผ้า โต๊ะ
refill ห้าม้วนมีส่งฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านแม่คนไหนสนใจไปใช้ที่พิกัดตะกร้าเหลืองซ้ายมือนะคะ
แม่ กด